สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์ของครูพิมพ์นะคะ เรามาดูซิว่าวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับ โควิด สิบเก้า นะคะ โคโรนาไวรัสนะคะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อเรื่อง How to prevent โควิด สิบเก้า มาดูว่าวิธีการป้องกันโควิดนะคะ ของนักเรียนเองมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเราไปเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนเลย คำศัพท์แรก infected การติดเชื้อ spread การแพร่ระบาด sanitizer น้ำยาฆ่าเชื้อ social distancing การเว้นระยะห่าง pandemic การแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว quarantine การกักตัวอยู่บ้านนะคะ มาดูเนื้อหาบทเรียนนะคะ เกี่ยวกับการป้องกันโควิดว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ Wearing a face mask สวมแมส Arranging classroom furniture to leave extra space between students where possible ให้นักเรียนจัดการเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนต่างๆนะคะ ไม่สัมผัสนะคะ ให้เว้นระยะห่างกันเท่าที่ทำได้นะคะ Stop touching or rubbing your eye นะคะ ไม่สัมผัสกันไม่ขยี้ตานะคะ Use an alcohol-based hand sanitizer นะคะ ใช้แอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ Wash your hands with soap frequently ล้างมือด้วยสบู่นะคะ Use serving spoon นะคะ ใช้ช้อนของตัวเองนะคะ How to prevent COVID nineteen. Wearing a face mask. Wash your hands with soap frequently. Use an alcohol-based hand sanitizer. Arranging classroom furniture to leave extra space between students where possible. Use serving spoon. Stop touching or rubbing your eyes.
อันนี้เป็นภาพกิจกรรมนะคะ การเรียนการสอนออนไลน์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลา The time is up นะคะ เจอกันในชั่วโมงต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Goodbye and thank you.